โอ้ คือบ่เบิ่งเลขนำบักเขือก่อนเนาะ โอ้ อ่อมหมูเว้ยมื้อนี้ อ่อมหมูซดน้ำ เขาถามอยู่ตัวว่า FC ว่าเสื้อตัวนี้ได้มาอยู่ไส มันคือเขาแต่กล้องดูแท้เขาว่า
ก็ท่าให้เขาว่าบ่
เสื้อตัวนี้มันมีแต่คลิปเก่าๆ แต่บอกเขาว่า บอกเขาไปนี่บ่แม่นว่าซั่น
มีหลายผืน
โอ้ย มันมี
ซัก ใส่กับซักนำนี่มีหลายผืน บอกนี่
มีหลายผืน
บอก FC เขานี่
เอาก็ซัก ซักตอนน่ะอาบน้ำแล้วก็ซัก ซักแล้วก็เอามาใส่ตอนเช้า
เพราะว่าลมมันแห้ง มันจะได้มันก็แห้ง
เฮ้ย เสื้อซัก 2 ชั่วโมงก็แห้ง
บ่ เขาถามอยู่ เฮ้ย ถ่ายคลิปตัวนี้ เชฟเพิ่นคือใส่เสื้อเก่าๆ แต่เพิ่นว่า แท้ๆ หายสงสัยแล้ว
เฮ้ย เสื้อเฮ็ดกับข้าวกินข้าวแล้วก็ซัก แล้วก็นอน ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาใส่
อ๋อ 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 ฮู้แล้ว ฮู้แล้วเด้อ บัดนี้เด้อ
ซักตอนแลงตอนเช้าใส่ ตอนแลงก็มาลงขีบ
มื้อนี้เพิ่นกะหยังน่ะ อ่อมมะเขือใส่หมู แล้วก็ตำบักถั่ว มื้อนี้เชฟเพิ่นเปลี่ยนเมนูใหม่อีกแล้ว
ซักทุกวันใส่ทุกวัน กางเกงในก็ขาด
เชฟเก่านี่ล่ะ คนเก่าๆ นี่ล่ะ ใส่ละเอ้ย
ถุงเสียเกลือมาใส่
แนวเปียกเลย
ถุงมาเบิ่ง
ถุงเสียละคุณ นั่น อันนี้อยู่
แนวเปียกนี่แหม
นะ แนวเปียกอยู่ในรถนี่ละ
บ่ทันได้เปียกอยู่
โอ้ย
หากับแนวเฮ็ดแนวกินอยู่เพิ่นนี่ พี่เห็นบ่
พี่ละมาหาคนพี่ละคุณ เอาไปไว้หยังล่ะ
เอามาข้างเพิ่นพี่ เพราะว่าเพิ่นต้อง
เอาไว้พุ่นสิทนย่าง
เพิ่นต้องมีเครื่องมือครบเด้ นี่เอาน้ำมาให้แล้ว ผู้เอาน้ำมาก็เด่น เอา เขาต้องแช่เกลือก่อน บ่ถูดนี่แม่นบ่ บอกเพิ่นแน่นี่
ต้องแช่เกลือก่อน
มันจังบ่หยัง
มันก่อนบ่แดะ
นี่คือบักเขือนี่ต้องแช่น้ำเกลือ เบิ่งไว้เด้อครับ เชฟเพิ่นบอกวิธีนำพร้อม ถ้าหั่นบักเขือก็ต้องมีแช่น้ำเกลือ
ผักเพิ่นก็เน่า
โอ้ย ก็บ่ได้ใส่กินจักเทื่อเนาะ แต่มันก็ยังมีแหน่อยู่ดอก
ผักเน่า เออ
เพราะว่าพริกหมดตัว บ่ซื้อพริกมา
บักพริกเบิดอยู่บ่
โอ้ย ว่าสองสามหน่วย
ซื้อมาอยู่แก้วก็อย่าสู่เอาแล้ว
ถุงหนึ่งอะ
นี่บักพริกซื้อมาอยู่
บ่ เออ ซื้อ
บักพริกบ่เผ็ดเด้น่ะ บักพริกบ่คือบักพริกกินมื้อน่ะ
ก็บักพริกมื้อนั้นตัวนี่เฮาตำมื้อคืน
บักพริกบ่เผ็ด
เฮาใส่บักหลายหน่วยยังบ่เผ็ด
อย่าไปบอก
เฮาใส่บัก เอ้า
กูกินก้อยหน่วยหนึ่งกูยังกินบ่ได้ บักพริกเผ็ดก็คักที่นี่
มื้อคืนเฮาใส่ไป 10 เด้
เผ็ดบักพริก แต่ว่ากินดิบเผ็ดเด้
มื้อคืนเฮาใส่ไป 10 เด้
เอ้า
นี่เพิ่นนี่ซ่อมหม้อ
ใส่หลายๆ โลด
ซ่อมหม้อน้ำร้อนให้บอลใหญ่กิน <laughs> บอลใหญ่จม
เข้าบ่เข้าคือเก่า
โอ้ย มันลั่นเด้อ
มันลั่น
มันลั่นคือเก่า
บ่ มันลักมา หม่องนี้มันบ่เจ็บ
ไฟลักมาบ่หรือหยัง
บ่แล้ว มันดีดมาคืน มันต้องมัดไว้ บ่ให้มันดีดมา นี่ตัวนี้มันห่าง
บ่ดีดสิกดลง บ่ดีดสิกดลง ถ้าไปเอามัดไว้สิกดลง
มื้อนี้เมนู
ติดแน่นอนล่ะ นั่น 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 เห็นบ่ติดแล้วนี่ นี่เป็นนำตัวนี้นี่ มันต้องต่อตรง
สายสองสายน่ะ
แล้วเป็นนำตัวนี้เนี่ย มันเป็นนำจั่งใดบัดนี้ เอ้า
คือว่ามันสิอ้า ยามมันดีดนี่ นี่ปึ๊บนี่ บัดนี้เฮากดลงนี่ มันเฮ็ดให้แข้วมันห่าง มันบ่เจ็บ
แล้วบัดนี้มันเฮ็ดบ่ได้บ่บัดนี้
บ่ มันบ่ได้ มันต้อง
ต้องไปหาช่างอย่างเดียว
บ่ มันต้องต่อตรง
บ่ต่อตรงของมึงหา
ได้แล้ว ได้แล้ว
หาหยังหนุนไว้
ฮู้ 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 หนุนบ่ได้ มันบ่มีแนวหนุน นี่แข้วตัวนี้มันบ่ดีดนี่
ครับ เชฟเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่ครับ ถ้ารอซิมกันครับ
แต่งานมันขึ้นที่ละมันบ่ดีดลง งานมันขึ้นมันห่างกัน งานมันขึ้นให้มันที
เฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิ
ให้มันเข้ามาใกล้กัน
ไปหาอาบน้ำไปเป๊กเพิ่นติครับนี่ เพิ่นเฮ็ดไว้ ถ้าเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้ปั๊บเพิ่นก็ได้เวลาไปเป๊ก แล้วไปอาบน้ำ ถ้ารอชิม รอชมตอนนั้นกับข้าวเสร็จนะครับ